สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทย เช้าเช้านี้ พามาชมต้นไม้อะไรอีกหรือ คลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับต้นพลูเพิ่นว่าต้นชะพลูนั่นนะ <laughs> พลูอยู่ท่านผู้ชมเอ่ย แต่เป็นพลูราชินีหินอ่อนเห็นบ่ ฟังแต่ชื่อเห็นบ่ พลูราชินีเด้บ่แม่นพลูธรรมดา ฟังแต่ชื่อ เป็นมงคลนักแล นักปลูกนักสะสมต้นไม้ฟอกอากาศ สิบ่ควรพลาด ต้นไม้มงคลชนิดนี้ ที่มีชื่อว่าพลูราชินีหินอ่อน ปลูกไว้ที่ไหนก็ฟอกอากาศที่นั่นเป็นมงคลที่นั่นท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งนู่นนี่ ตัวนี้กำลังแตกกิ่งก้านสาขาออกเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็มีฮาก เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยก็สิตัดเอาตัวที่มีฮากนี่ไปปักชำลงในดินอีกเนาะ ให้เพิ่นเกิด ต้นใหม่ขึ้นมานะ เป็นการขยายพันธุ์ง่ายๆ เราก็สิปลงรากปลงใบออกเรื่อยๆนะเพิ่ม สมาชิกใหม่ แล้วคนที่เป็นเจ้าของก็เอาไปขายเห็นบ่ เป็นเงินเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ คุณครู ยกเอาเข้ามาในห้องเรียน แล้วก็บอกว่านักเรียน มื้อนี้ครูสิให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นพลูราชินีหินอ่อนเนาะถัดจากนี้1 ชั่วโมงนี่เอาให้เต็มที่เด้อว่าซั่น นักเรียนนี่มักขนาดเพราะว่าเป็นวิชาที่ชอบโดยเฉพาะ วิชาศิลปะนี่คุณครูเพิ่นสิมักเอาต้นนั่นต้นนี้ที่มีลวดลายสวยงาม เอามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีเนาะ ฝึก กล้ามมัดเนื้อเล็กตวัดปลายดินสอปลายภูกันบางคนมีแววเป็นศิลปิน วาด เขียน นะ แล้วเฉพาะศิลปะยังบ่พอยังสอนเกี่ยวกับภาษาอีก คำว่าพลูราชินีหินอ่อนคัด3จบ4จบ ภาษาอังกฤษอีก เขียนลงไป วิชาอื่นๆเอามาประยุกต์ปรับใช้ได้ไหมกับการเรียนการสอนได้ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับหน้าที่ของต้นไม้ใบหน้าที่ของก้านใบ ลำต้นราก คือต้นไม้ ในแต่ละต้น มีหน้าที่แตกต่างกันดอกผลอย่างนี้เป็นต้นเนาะ วิชาคณิตศาสตร์ละได้ไหมได้คณิตศาสตร์ก็นับใบนี่ต้นนี้มีเท่าไหร่1 2 3 4ต้นนี้มี1 2บวกกัน2กับ6เป็นเท่าไหร่เห็นไหม เป็นวิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิชาอื่นๆได้ไหม ส่งเสริมประสบการณ์ชีวิตครูก็ให้พวกเธอไปเอาต้นพลูมา แล้วก็วิธีการปักชำเห็นบ่นี่ วิธีการผสมดินใส่ปุ๋ย ถุงดำซื้อมาวิธีการคลุกผสมดินเพื่อที่จะเอามาปลูกต้นไม้ ฝึกให้นักเรียนได้ ใน ทำในการเกษตรนะปลูกต้นไม้เพาะพันธุ์ต้นไม้ขายในการ ในระดับมหาลัย อาจารย์ตั้งโจทย์ขึ้นมาให้นักศึกษาไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ พลูราชินีหินอ่อนไปสืบค้นมามึงนู้พวกเธอต้นพลูราชินีหินอ่อนนี่ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรเอามารวบรวม ใครพูดอย่างไร เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนประเทศไทยหรือประเทศต่างประเทศ ทำไมถึงเรียก พลูราชินีหินอ่อนมันไปคล้องจองกับตัวไหน เพราะ ต้นไม้แต่ละต้นนี่สิมีประวัติความเป็นมา อย่างเช่นแก้วสารพัดนึกเขาก็มี อาจจะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ คนเจ้าของน่ะพอช่วงที่เขาเจริญเติบโต ออกดอกออกใบใหม่ก็สิมีคนไปขอโชคขอลาภแล้วเกิดได้ดังที่ขอ ก็เลยตั้งชื่อต้นอันนี้ว่าแก้วสารพัดนึกแบบนี้เป็นต้นนะ <laughs> คุณตาวิธีไทยอย่ามั่วอย่ามั่ว หรืออย่างเช่น ต้นบอนสีที่ชื่อเจ้ากรุงไกเซอร์นี่ก็มีที่มานะ หรือเจ้ากรุงเดนมาร์กก็มีที่มา หรือว่าอาคันตุกะที่เดินทางมาจากประเทศ เจ้ากรุงมาจากประเทศไกเซอร์นี่แล้วก็มาจากเดนมาร์กนี่วานเถาะไปเอามามอบให้นะ เจ้าฟ้า ในหลวงของเฮาในสมัยนั้นในสมัยนี้ ก็เลยมีประวัติความเป็นมาของแต่ละต้นแต่ละชื่ออันนี้ก็เช่นเดียวกัน นี่อาจารย์เพิ่นก็ให้นักศึกษาไปสืบค้นว่าเป็นหยัง คนจึงตั้งชื่อว่า ราชินีหินอ่อนไปสืบค้นมาเด้อ ครูอาจารย์จะให้คะแนนนี่ ศึกษาวิธีการเพาะปลูกขยายพันธุ์ด้วยเนาะ เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ บางคนเอาไปจัดเป็นกระเช้าของชำร่วยปลูกใส่กระเช้างามๆมอบให้กับคนที่เรารักเราชอบเราเคารพ หรือแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนั่นงานนี่งานแต่งงาน วันนี้ ผมรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่าน คณะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน ทาง แขกทางเจ้าภาพไม่มีอะไรตอบแทน ทุกท่านที่มาในวันนี้มีแต่คำขอบคุณและ มีต้นไม้มงคล รอพวกท่านอยู่คนละหนึ่งกระเท้าคนละหนึ่งกระถาง โปรดเลือกหยิบเอาเลยครับว่าสันป่าทิโท บางคน บอกว่าตั้งแต่ไปงานอะไรมาต่างๆนี่บ่เคยมีจักเทื่อมีสิได้ต้นไม้มงคลอย่างเก่งกับพวกพวงกุญแจ หรือว่าโปสเตอร์โปสการ์ดอะไรต่างๆเนาะเพื่อที่สิมอบเป็นของชำร่วย หรือจะเป็นปากกาแบบนี้ หรือว่าที่ตัดเล็บ แต่มางานนี้มีต้นไม้มงคลมอบให้เป็นกระเช้าของชำร่วยปะคัก <laughs> แทนคำขอบคุณว่าสั้น บริษัทห้างร้านต่างๆร้านตำบักหุ่งร้านก๋วยเตี๋ยว เอาไปปลูกไว้เป็นต้นไม้สวยงามเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเห็นบอกเป็นต้นไม้มงคลเรียกลูกค้า ปฏิโทสารพัดประโยชน์ ทางด้านมงคลเมตตามหานิยม เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ สร้างเสริมอาชีพสร้างรายได้เศรษฐกิจเป็นต้นไม้เศรษฐกิจพร้อม ปลูกเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ไว้หลายๆมีขายทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะ นั่นเห็นบอกเอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ เอาสิ่งเล็กๆน้อยๆ นี่มาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า ใน ปัตตภีเฮานี่ก็มีความสวยความงาม และก็คนก็เอามาปลูกมาเพาะพันธุ์ขาย ขยายพันธุ์ขาย สร้างรายได้เนาะท่านผู้ชม สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือ ต้นพลูราชินีหินอ่อน ครับ ท่านผู้ชม